ว่าไงนะเมื่อกี้
กระจอก
กระจอกอะนะมามาดูดิ เอาบัฟโอ้ <laughs> โดนมั้ยน่ะ
หวัดดีครับ
ปีโอ้โหฝัดโลด้า <laughs> ไงโดนเปิดเอาเลิกเอาชัยไปหนึ่งดอก
กูเปิดแม่งก่อนไอ้สัส
ไหนไหนไหนเอาโดนหนึ่งดอกสองดอก
เอ้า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 ไอ้สัส ฉันคิดว่าดาบคู่มันอาจจะพิ้วก่อนนะ
เย้ ไหนมึงอ้าวสามดอก
เออไอ้สัตว์ไอ้กูกลับไปเล่นดาบคู่ดีกว่าคิด
เอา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 
ชีวิตกูดีกว่าเยอะไอ้สัตว์ดาบคู่กู
โอ้ งาน skill แม่งต้องเผาขนเลยไอ้เหี้ยเนี่ย อ่ะไม่พูดอะไรเลยครับคนเก่งกันแต่
เอออันนี้อันนี้เขาเขาใช้สมาธิอยู่เว้ย
เหลอ
คนเก่งเขาไม่พูดกันยิง
เหลอแหมไอสัตว์ มึงคนเก่งมึงโดนไปสองดอกสามเอ้าปิว <laughs> มึงรอดได้ไงมึงรอดได้ไงโอ้โหแดกยาใต้ตีนบอส
กูรอดอย่างนี้ไง
มึงแดกยาใต้ตีนบอสโอ้โหไอ้เหี้ย มึงจะมึงจะท้าทายพลังงานไปไหน
หวัดดีไอ้สัตว์
อ่ะ มึงปิว โอ้ย
โอ้ยกระจอกเอ้ย
เต็มไข่ เอาหนึ่งดอกบอสไม่คอมโบอะไรวะ กากกว่าบอสไอ้เหี้ยแม่ง ทีมกูแม่งใส่เอาใส่เอาโอ้ยไอสัตว์ มึงหลบมึงหลบอันตีบอสได้อย่างปาฏิหาริย์อีกครั้ง
แม่งช้าไอ้สัตว์โอ้ กูขอเปลี่ยนอาวุธนี่กูจะทันไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไอ้คนเทพมึงมึง ตาย
โอ้กระจอกเลย
กูกูจะใส่ไอ้นั่นให้แต่แรกก็
ฉัน ฉันมึงกู อาวุธไหนวะนี่ฮะ
เอออันนั้นแหละ
skill เออของ skill กูกูรู้สึกกูจะน่าจะ happy มากกว่านะ
น่าจะแอปปี้มากกว่า
นี่ skill โซโลไอ้สัตว์เออเฮียนี่มานะ
ไหนไหนไหน
คืนความเป็นคนให้กูเถอะ
ฮะแล้วก่อนหน้านี้มึงเป็นไรวะ
ดูดูดูเดี๋ยวรู้เรื่องไง
เออกูจะดูใช่ฉันจะรอไอ้เหี้ยแดกยากูอีก
ว่าไงสัตว์กูกลับมาแล้ว
ไหน ปิว <laughs> ปิว
โอ้ยสัตว์เอ้ยท่าแม่ง อ่าฮะว่าไง ไอ้กระจอก
เยอะเนี่ยชาติชาติไหนมึงจะตีจบไว้สัตว์ โอ้ยฝัดโลด้า
เรียบร้อยครับ
โอ้ยหืม ไม่หวั่นฮิตคิววะ อืม แย่ว่ะ
ถ้าถ้ากูเล็งกันได้ก็ชีวิตกูจะง่ายขึ้นนะ
ก็เลงดิมึงเลือก มึงเป็นเลงตีนมาทำควยอะไรเนี่ย ล็อกหน้ามันดิ เออ ปิ้วเออชึบเนี่ย เออก็แค่เนี้ย ฝัดโลด้า วู้ฮู้
ไอ้เชี่ย
แดกไอ้เหี้ยนี่ถลุงยาใหญ่กูรัวๆเลย เฮ้ย เปลือง อะไรวะ มึง มึงเล่นงี้มึงไปเล่นดาบคู่ ดาบสองปลายไปสัตว์ตุ๋ยหลากบอสเนี้ย โอ้
คนจริงเขาตีว่านี่ครับ
คนจริงตีดาบ เออ
อืม คนจริงเขาตีหม้อเอง
โอ้
โอ้ยสัตว์ไม่ทันละ
เอาตาย ไอสัตว์มันไม่โดดทับวะ
โอ้ ไอ้กระจอก
ไอสัตว์ถลุงยาใหญ่กูอีกแล้ว โอ้
โอ้ยไอ้เชี่ยหมอเรียกไม่ไป
มึงก็มึงล็อกไว้ทำควยอะไรล่ะ
เอาละละ
เออ มึง เอ้า มึง มึงอยู่ไปได้ไงวะเนี่ย มึงไม่รู้ล็อก auto lock เหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า ปิวตาย
เฮ้ย เฮ้ย
ไหน คนเก่ง
เฮ้ย
คนเก่ง
เอาแบบแบบฟูคือชุบก่อน
มีเหี้ยโอ้ พอพอพอ ติดใจดิ
เออดี
เอาอีก เอาต่อว่าต่อว่าต่อว่าเหี้ยกูให้ กูให้โอกาสมึงอีกครั้งหนึ่ง
เออเดี๋ยว
ต่อว่า
คุยกับเควสเซนเตอร์ เคลียร์ปัญหานี้เองนะ
เย็ด